ตองสองนะครับสิทธิพงษ์ถังทองจาก บ้านโป่งนะไปแล้ว แค่สามเกียร์ เอาเดี๋ยวรู้ครับเดี๋ยวรู้ เอายังไงยังไง ค่อยๆไป นี่ดูก่อนไม่ต้องโดดไปเรื่อยๆค่อยๆไป นะ เราไปดูที่หนึ่งที่สองดีกว่าสี่กับห้าเดี๋ยวค่อยคุยกัน ไปแล้วนะครับผู้กองอ้อหนึ่งแซงไปแล้วนี่เรามาดูคู่แข่งนะครับนี่ โดดพี่โดดด้วยโอ้ไม่น่าเชื่อนี่ประธานกกตจังหวัดกาญนะครับ ไอ้ถังใหญ่นี่เห็นอย่างนี้เป็นประธานกกตนะเอาชิบหายแล้วกูถึงมาบอกเขาสวยแล้วมึง ขอโทษครับ เปลี่ยนเป็น ไก่ไก่ขุนแผนกลางทองนะครับกับพ่อเมืองนนท์นะอยู่บ้านเขารู้จักกันนะครับพอเขาลงสนามแข่งเขาไม่รู้จักกันนะ นี่ผู้กองอ้อคันนี้มาแอบหนีแฟนมาขี่รถกลับไปตาย กลับไปตายแน่ นี่เป็นไงเป็นไงไม่เคยแกไม่เคยขี่รถที่มีเนินนี่นะฮะนอกจากเส้นทางป่านะครับ ห้ารอบสนามนี่
มาแล้ว
ที่หนึ่งยังเป็นสิทธิพงศ์อยู่นะครับที่สองเป็น ใครล่ะเจ้า
นี่ที่หนึ่งนะ
เจ้าโบ๊ะนะที่สามเป็นหนึ่งนะครับเอาโซนิกโดดปัง
ตั้ม ตั้มที่สอง จะล้างปูหรือเปล่า
มาแล้วครับมันใช่เจ้าหนึ่งมันใช่เจ้าโจ้หรือว่าทำไมมันไอ้เจ้าโบ๊ะหรือทำไมตัวมันโตขนาดนั้นเลยโบ๊ะอ้วนตอนไหนวะ ยังไปอยู่ครับที่สามกับโซนิก โอ้โห กุ้ม กุ้มมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พี่หมอพี่หมอ
อ่ะ
ตอนนี้กรรมการบอกเหลือเก้ารุ่นให้
อ่ะ
มอบรางวัลทีเดียวได้ไหมตอนท้ายได้ไหมปล่อย
เอาได้ได้
เอ่อปล่อยเลยนะครับเดี๋ยวกรรมการเก็บผลการแข่งขันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามอบสุดท้ายทีเดียวรวดเดียวเลยนะครับครับผม
ท้ายทีเดียวเลย ครับเลยเลยเก้ารุ่น
ตั้งแต่รุ่นอ่านี่นะครับ เอนดูโรนะเอนดูโรเป็นต้นไปตอนนี้เหลือเก้ารุ่นครับโอ้โหเราเพิ่งผ่านมาครึ่งทางนิดเดียวนะครับ อ่ารุ่นต่อจากรุ่นนี้นะครับนะให้นำรถมาเลยนะครับ
เอารถมาเลยนะเอารถมาเลย
อ่าถ้าเป็นไปได้รถรอบสัก
อ่า
หนึ่งหรือสองรอบได้เนาะกรรมการนะครับผมเดี๋ยวจะไม่ทันนะครับ
อ่ารถรอบหน่อยรถรอบหน่อย จะไม่ทันนะพับพี่ลุก
มืดไม่กลัวกลัวฝนครับ
นะกลัวฝนนะมืดไม่กลัวนะเพราะเดี๋ยวเราจะสุมไฟรอบสนามไม่น่าเชื่อนะครับสนามแห้งอ่ะ เมื่อกี้ดุ๊กบอกว่า ถ้าเป็นอย่างเมื่อเช้าผมก็ไม่แข่งแล้วหมอ นี่นะครับสิทธิพงษ์ถังทองนี่ยังไงครับไปได้สปอนเซอร์มานะคนนี้ธรรมดาที่ไหนนะครับไม่ธรรมดาขี่เนียนมากนะครับเนียนมากเลยเราจะที่ชอบจริงๆ เบอร์สองนี่ ไม่น่าจะเป็นเจ้า